What's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch Lite นะ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Harvest Moon The Wind of Anthos นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์ซื้อเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับ เป็นตัวแผ่นเกมนะอันนี้เป็นแบบตลับนะท่านผู้ชมนะ ผมจะบอกข้อดีนะครับกับการซื้อตลับนะท่านผู้ชมนะคือหนึ่งเลยเวลาเราเล่นเบื่อเนี่ยเราสามารถที่จะขายได้นะท่านผู้ชมนะสองเนี่ยคือเราสามารถที่จะให้เพื่อนยืมได้นะท่านผู้ชมนะสามเนี่ยเราสามารถปล่อยเช่าแผ่นเกมก็ได้นะครับท่านผู้ชมอ่าอันนี้ก็เป็นข้อดีนะฮะอันนี้พี่ก็ใส่เล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะซึ่งเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะครับท่านผู้ชมนะความแรงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ teraflop นะก็ถือว่าแรงพอตัวนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพานะครับแล้วก็แบตอยู่ที่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมนะเอ้ยสามพันหกร้อย มิลลิแอมนะครับท่านผู้ชมนะแบตนี่อยู่ได้ประมาณนะครับ สามถึงหก ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชมหน้าจอขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะแล้วก็เป็นแบบ เอช ดี นะครับ เจ็ดสองศูนย์ พี สามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนง่ายด้วยนะครับมาเราจะมาเล่นกันเลยนะท่านผู้ชมอืม ใครอยากรู้สเปคเพิ่มเติมนะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะกดเข้าไปดูได้นะครับอันนี้ตัวเครื่องผมจะทิ้งไว้ให้นะมือสองที่อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน มือหนึ่งที่จะอยู่ที่ประมาณอ่า หกพัน ถึง เจ็ดพัน นะผมผมแนะนำนะครับถ้าเป็นอ่าเจ้าตัวในส่วนของการซื้อเครื่องเนี่ยแนะนำซื้อมือสองนะครับแต่ถ้าใครมีหนึ่งอ่ามีมีมีเงินนะก็ซื้อมือหนึ่งได้เลยนะท่านผู้ชมนะเอองบงบไม่ขัดก็จัดเลยครับพี่เออ ยังรอยังตรึงอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการ เก็บผลผลิตสักหน่อยคนดูใครที่เคยเล่นเจ้าตัวเกมนี้มานะครับสมัยก่อนนะอาจจะคุ้นชินนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Harvest Moon นะครับอืมเดี๋ยวนึงผมขออนุญาตเพิ่มแสงจออีกสักนิดหนึ่งละกัน นี่ตอนนี้เช้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ยผลผลิตเราเติบโตแล้วเหรอวะเนี่ย แอดเลยเป็นเกมแนวทำฟาร์มในตำนานเลยนะท่านผู้ชมนะนี่มันเป็นภาคใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับภาคใหม่ตัวนี้นะครับ นี่ผมจะบอกให้ง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมนะสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆคือลื่นนะฮะท่านผู้ชมลื่นในที่นี้คืออ่าถ้าเป็น map ใหญ่ๆตอนนี้ตอนกลางวันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะเล่นได้ หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับอืมสาม สามสิบถึงหกสิบ เฟรมอ่ะคนดูต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับมันจะมีบางช่วงที่ drop ให้นะครับเอ่อเพื่อไม่ให้แบบว่ามันกระตุกหรือว่ามัน lag นะฮะท่านผู้ชมเอ่อเจ้าตัวเครื่องนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะครับถ้าเป็นแบบว่าฉากในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าฉากเราลงไปเหมืองเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณอ่าหกสิบเฟรมเลยนะท่านผู้ชมนะอ่าเราจะเอาผลผลิตเรามาขายก่อนนะครับ ชืบ ขายให้หมดครับสวย ขายให้หมด เย้ แล้วเราค่อยไปซื้อผลผลิตมาใหม่นะท่านผู้ชมนะโอเค เพื่อไปทำ quest สักหน่อยนะครับ quest มันบอกอ่า Elementary Village นะท่านผู้ชมนะอืม เฮ้ยเราลดน้ำหมดแล้วใช่ไหมโอเค เฟิร์บมาตรงนี้ก่อนละกันนี่มันเป็น quest หลักหรือเปล่า โอเค มาคุยกับไอ้เจ้าหนุ่มนี่ซะหน่อย เนโม่เนโม่นีโม่ อ่าโอเค โอ้ได้ของมาแล้ว มาคุยกับด็อกเตอร์ซะหน่อย เป็นไงบ้างค้นหาอะไรเจอยังด็อกเตอร์โอเคนี่ก็จะเป็น world map นะท่านผู้ชมนะ I try to I try to it อ่า quest มาแล้วนะครับให้เราไปอ่าซ่อมแซม ร้านอ่า flower ละให้เราไปซ่อมแซมร้านดอกไม้นะท่านผู้ชมโอเคไม่มีปัญหาครับพี่ Repair flower shop เหรอ ตรงนี้ใช่ไหมร้านดอกไม้ มันให้เราไปเก็บดอกไม้แน่นอนนะแต่แป๊บนึงนะคนผมดู quest ก่อนนี่ map ใหม่นี่หกสิบเฟรมนี่เห็นไหมลื่นๆนี่นี่มันก็จะมีบางฉากที่หกสิบเฟรมได้นะครับเอ่ออันนี้เราต้องไปเก็บในส่วนของทิวลิปกับอ่าเดซี่เหรอไดซี่ โอเคไปเก็บดอกทิวลิปนะดอกทิวลิปอยู่ไหนเอ่ย ไปเก็บดอกทิวลิปก่อนมันให้เราไปเก็บดอกทิวลิป ดอกทิวลิปผมว่าน่าจะอยู่ อยู่แถวชานเมืองเรานี่แหละคนดูนะ ดูก่อนอันนี้มันฟาร์มเรานะครับเมื่อกี้นี้ นี่ quest quest เราเราต้องซ่อมแซมหมู่บ้านเรานะ ดอกทิวลิปผมว่าอยู่นี่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้มีคนให้เราทำ quest ช่วยเหลือเต็มเลยอ่ะแป๊บนึงขอทีละคนละกัน อย่างแรกเราก็ต้องดูของ <laughs> แถวนี้ก่อนดอกทิวลิปอยู่ไหนเว้ยอยู่ด้านล่างแน่นอนเลยลงไปข้างล่าง อันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงเพลงนะมันเปิดผมเปิดแค่เสียงเกมปกตินะครับเพราะเปิดเสียงเพลงเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์นะนี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ทูต ดอกทิวลิปอยู่ไหนสแมักแตงอาร์ข้างนอกสแมักแตง อ่ะดู map ดิ อืมมันน่าจะมีโซนอยู่นะผมว่า ด็อกเตอร์ โอ้โห quest แม่งเยอะจัดเลย อ๋อเพื่อนเพื่อน อันนี้กระเป๋าเรา โอเค เฮ้ เราไม่มีข้อมูลดอกไม้อะไรเลยนะคนดูนะ เดี๋ยวผมหาดูก่อนว่าเราจะไปเก็บพวก ดอกไม้ที่ไหน อืม ชิปปิ้ง ฮาร์เวสวิฟ ขุด นี่ fruit tree ต้นไม้โอเคไม่มีว่ะข้อมูลตรงนี้นะเราต้องไปเดินหาดูก่อนนะครับอาจจะเจอพวกดอกไม้อยู่แถวนี้นะผมคิดว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นเหมืองนะฮะเหมืองเฮ้ยเราเจอ ของดีของดีเกมนี้สามารถที่จะขุด ขุดอาหงอาหารอะไรพวกนี้ได้นะขุดแร่อะไรพวกนี้ได้นี่เห็นไหมผมตัดต้นไม้ได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ขุดหินได้นะ แต่ว่า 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 quest เราจะมาหาดอกทิวลิปนะเพราะฉะนั้นเราจะเดินหาแถวนี้ก่อน เฮ้ อายายือ very nice นี่ไงนี่ไงโอ้ยไม่ใช่ พูดอยู่แต่นี้เยอะเลยนะเนี่ย อืม ฉันก็เดินหาไกลเหมือนกันนั่นเนี่ย ฉันยังไม่เจอเลย เจอแต่พวกเห็ดพวกหน่อไม้นี่แหล้ว โขตรึง นี่บ่อน้องบ่อน้ำนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่รู้ว่าตกปลาได้ไหมผมว่าถ้าเล่นไปนานๆ quest นี่อาจจะมี <laughs> ตกปลานะฮะท่านผู้ชม สแมักแตกอา looking for สแมักแตกอา looking for สแมักแตก โอเค เย้แถวนี้ไม่มีเลยเหรอ ต้นไม้ไอ้ดอกไม้เนี่ยหรือว่าต้องออกไปข้างนอกหรือเปล่า ว่ามันควรจะมีนะดอกทิวลิปอะไรแถวเนี้ย อาจจะต้องออกไปข้างนอกหมู่บ้านแน่เลย เนี่ยผมเดินหาแล้วไม่เจอเลย อืม เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ ซูมดูดิ นี่เรากด เรากด อ่า เปิดกล้องกด อ่า ตัวปุ่ม L นะ ท่านผู้ชมนะ ซูมไงวะ คนดู อ๋อ อันนี้กลับกล้อง ปรับสีภาพ แบบโทนสี อ๋อ โอเค อ๋อ กด R เพื่อถ่าย โอเค เก็บกล้องไปก่อน จะซูมยังไงวะ อ๋อ กดบวกลบ โอเค เราซูมดูก่อนดิ ซูมสุดแล้วนี่หว่า ซูมสุดเลนแล้วเด้อ ไม่มีหรอกผมว่าตรงนี้นะครับ แสดงว่าเราต้องไปออก ออกกำแพงแน่นอนเลยนะคุณดูนะ อืม เดี๋ยวเราไปออกกำแพงนะครับ ไปรับ quest คนอื่นไว้รอด้วยเลยไหมล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเหมือนมันจะมีนะนี่ ไม่ใช่ นี่มัน มันฟาร์มของคนอื่น นี่ นี่ไปโซนไหนวะน่ะ เมื่อกี้เราเดินอ้อมนี่หว่า ไปไปคนดู ไปฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ อือ โอ้ย เดินตั้งนานนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกม อ่า Harvest Moon The Winds of Anthos นะท่านผู้ชมนะ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่าง เอ้ยไม่ใช่ไปซื้อมาได้นะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ แล้วก็เจ้าตัวเครื่องนี้ด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ สำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า